ผมว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าผมมาขายปลาหมึกบดนี่รายได้ดีบ่ผมบอกเลยว่าดีดีคักกว่าที่ผมไปขับลาล่ามูฟครับ เนื่องจากว่า ผมก็ขับลาล่ามูฟมาประมาณปีกว่าแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งขับนะครับกำไรยิ่งบ่ได้ครับบางทีขาดทุนนะครับพอผมมาขายปลาหมึกบดโอ้ต่างกันครับไหนจะเป็น เวลานะครับที่เฮามาขายอาชีพคันเป็นลาล่ามูฟแม่นบ่ครับผมก็สิขับช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ขับหมดมื้อครับแล้วก็เมื่อยแรงครับบางทีนะครับเหลือ500แหน่ แต่กี้ก็ยังได้เป็นพันครับตอนนี้อาจจะเหลือ500หรืออาจจะต้องไป2คนกับแฟนผมอีกแล้วก็ต้องใช้ชีวิตโดยการซื้อน้ำซื้อกับข้าวกินข้าวข้างนอกอีกเผลอๆครับขาดทุน ซึ่งต่างจากที่ผมนะครับมาขายปลาหมึกบดผมขายเนี่ยผมขายตั้งแต่วันอังคารจนไปถึงวันอาทิตย์เลยครับ อาทิตย์หนึ่งผมขายไป6มื้อครับโดยเฉลี่ยนะครับที่ผมคำนวณนะครับเพราะว่า มันสิได้ช่วง ที่ผมขายดีๆก็จะเป็นวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ 2,000 กว่านะครับแต่ว่าผมเฉลี่ยแล้วผมก็ตีเฉลี่ยไปประมาณวันละพัน อาทิตย์หนึ่งนี่ที่ผมได้นะครับอาจจะอยู่ ประมาณ 6,000 นะครับอาจจะบวกลบบ่เกิน 1,000 หรือ 2,000 ผมคิดว่านะ แล้วกับผมอ่ะสบายใจครับเพราะว่าหยังเพราะว่าผมนะครับเวลาผมเลิกงานนะครับ ผมก็สามารถ ใส่ชุด บริษัทนะครับหลังจากเลิกงาน ก็ขับรถมาตลาดมาเจอกันกับแฟนผมนะครับ ก็สิมาเตรียมของตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับแล้วก็ขาย เวลาผมขายของผมจะเริ่มขายประมาณ6 โมงเลิกประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับ บางที่วันเสาร์วันอาทิตย์ หรือวันศุกร์แม่นบ่ครับผมหยุดวันเสาร์อาทิตย์ผมอาจจะเลทถึง4 ทุ่มแล้วแต่ว่าลูกค้านะครับสิอยู่บ่สิมีให้เฮาแบบพอได้ขายบ่คันบ่มีเฮาก็กลับตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งครับ รายได้ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณวันละพันครับทุกคนมองว่ารายได้มันดีบ่ แต่ว่าวันละพันนี่เฮาต้องมาหักค่าเช่าเด้ครับผมมีค่าเช่าเด้ เพราะว่าคันผมบ่เช่า ผมก็สิลำบากในการขนไปขนมาแม่นบ่ครับหรืออาจจะต้อง ไปขายตามวงเหล้าแหน่ ขับรถไปเรื่อยๆซึ่งมันก็บ่มีเป้าหมายแต่ว่าคันผมมาเช่าที่หม้องนี้นะครับบรรยากาศก็ดีผมก็สามารถเก็บของได้มีไฟฟ้าให้ใช้มีห้องน้ำให้ใช้นะครับแล้วก็มีลูกค้าที่มาตลาดพอให้เฮานะครับได้ขายไปแต่ละมื้อ ผมมองว่าอาชีพของผมที่ผมมาทำอยู่ตอนนี้รายได้ค่อนข้างดีครับถ้าเทียบกับคนที่ทำงานเบิดมื้อนะครับตั้งแต่8 โมงจนฮอด5 โมงแลงแม่นบ่ครับ ผมมองว่าผมขายแค่ 3-4 ชั่วโมงผมได้เป็นพันบางที 2,000 บวกลบแล้วหักค่าที่ค่า วัตถุดิบเฮาก็สิเหลืออยู่สมมุติผมได้ขายได้ 2,000 แม่นบ่ครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1,100 จั่งซี้ครับหรืออาจจะมากกว่านั้นมันก็แล้วแต่ว่าเฮาสิตั้งราคาเท่าใด สุดท้ายนี้นะครับผมก็ แค่อยากจะมาบอกว่าบางทีนะครับเฮา หลายๆคนที่ขับลาล่ามูฟอาจจะมองว่า อยากจะมาเฮ็ดตามนะครับผมบอกเลยว่าลองครับลองเฮ็ดเลยครับบ่ต้องท่าคันเฮารู้สึกว่าอาชีพนั้นมันเมื่อยมันบ่คุ้มมันกดดันนะครับเฮาต้องเป็นนายของตัวเองเฮาต้องเลือกเส้นทางเองอย่าให้ผู้ใดไปกำหนดเฮาครับ คันเฮาบ่ไหวนะครับเฮาก็เปลี่ยนอาชีพนะครับผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิป นะครับบ่แม่นจะเป็น FC ที่เคยติดตามจากการ เบิ่งการขับลาล่ามูฟที่เป็นประโยชน์แต่กี้นะครับผมก็พยายามถ่ายทอดนะครับ รูปแบบของผมก็คือผม เฮ็ดอีหยังผมก็สิถ่ายทอดลง YouTube นะครับ ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ผมก็ขับลาล่ามูฟหลังจากนี้นะครับผมก็อาจจะถ่ายทอดเรื่องการมาขายปลาหมึกบดนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่าผมก็สามารถที่จะ ทำอาชีพได้หลากหลายเพื่ออยากให้ทุกคนนะครับลองเห็นหลายๆมุมผมนะครับหวังว่าทุกคนที่ชื่นชอบแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในการใช้ชีวิต ต่อจากนี้ไปขอบคุณครับ